ละครชีวิตรักเมียกระสือตอนที่สอง ฮัลโหล อะไรนะคะ พิมพ์น่ะเหรอ เป็นลม ช็อก หมดสติ จนต้องเข้าโรงพยาบาล ค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมทำหน้าตาตื่นแบบนั้นละอ่อน ก็ยายพิมพ์นะสิคะคุณยาย เพื่อนโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า เขาเป็นลมตกใจช็อกจนเข้าโรงพยาบาล ตกใจกลัวอะไรล่ะ ถึงได้เข้าโรงพยาบาลได้ เห็นว่าเจอผีนะคะ พร่ำเพลอ บอกว่าเจอกระสือเจอกระสือ สมัยนี้ละ กระสือมีที่ไหนกัน นั่นน่ะสิ กระสือจะมีที่ไหน เป็นเพราะกรรมตามสนองมากกว่า ที่ว่าเรายังไงล่ะ กรรมมันรวดเร็วทันตาขนาดนั้นเลยล่ะคะคุณยาย ใช่สิจ๊ะ กรรมมันตามทันรวดเร็วแบบนี้แหละ มันยุค ห้าจี ยังไงล่ะ ดีแล้วนี่ จะได้ไม่เที่ยวปากบอนไปว่าคนอื่นอีก จริงค่ะคุณยาย อย่างยายพิมพ์ควรจะเจอซะบ้าง ยายขอตัวไปห้องพระก่อนก็แล้วกันนะ มีธุระต้องไปทำ แล้วก็อยากจะสวดมนต์ด้วย นี่เองเคล็ดลับหน้าเด็กของคุณยาย เที่ยวสวดมนต์บ่อยๆทุกวันทุกคืนนี่เอง ยายสายใจยิ้มเหนื่อยๆเมื่อเข้ามาในห้องพระ มีแต่ความหนักใจ ใกล้ถึงเวลาแล้ว เรายังไม่มีทายาทเลย มีมี่ เร็วสิมีมี่ ตื่นหรือยังเนี่ย โอ๊ยคุณแม่จะเร่งมี่ไปทำไมนะคะ จะอะไรกันนะกันหนาก็แค่ไปเยี่ยมคุณยาย ก็ต้องไปเยี่ยมคุณยายนะสิถึงได้เร่ง ป่านนี้ไม่ประเคนสมบัติให้กับแม่อ่อนไปหมดแล้วเหรอ เราเนี่ยมัวแต่ชักช้า มัวแต่เอ้อระเหยใจเย็นแบบนี้ เดี๋ยวสมบัติก็ไม่เหลือให้สักบาทหรอก ถ้าคุณยายสายใจ จะให้สมบัติกับอ่อน มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่คะ ก็อ่อนเขาเป็นทายาทสายตรง เป็นหลานแท้ๆของคุณยายสายใจ แต่คุณแม่เป็นแค่หลานห่างๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไปเอาอกเอาใจเขา เขาก็อาจจะใจดี ยกสมบัติให้เราสักชิ้นสองชิ้น คุณยายสายใจรวยจะตายไป คุณยายรวยมากเลยล่ะคะแม่ ถึงขนาดที่ให้สมบัติมาแค่ชิ้นสองชิ้น แม่ก็ดีใจอย่างนั้นเหรอ อุ้ยรวยมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำมาหากินอะไร รู้แต่ว่ารวยมาก บ้านนี่ใหญ่ยังกะวัง ไม่ได้เจอหน้าคุณยายหลายปีแล้วนะคะ มีก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าคุณยายหน้าตาเป็นยังไง แม่ก็จำไม่ค่อยได้ เจอกันล่าสุดก็เมื่อตอนปีใหม่สี่ห้าปีที่แล้ว แม่ก็ตามพ่อแกไปอยู่สิงคโปร์ซะก็ตั้งนาน แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ไปประจบเอาใจคุณยายก่อนหน้านี้ล่ะคะ รอให้ผ่านมาทำไมตั้งหลายปีค่อยนึกได้ว่าคุณยายมีสมบัติเยอะ ก็ตอนนั้นเราไม่ได้ลำบากเหมือนตอนนี้นี่นะ แม่ก็เลยลืมๆไปว่าเรามีคุณยายอยู่อีกคนหนึ่ง แล้วตอนนี้ท่านก็แก่มากละ น่าจะอายุร่วมเจ็ดสิบแล้วมั้ง จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ สมบัติมีตั้งมากมาย จะให้แม่อ่อนคนเดียวก็กระไรอยู่ อ๋อ คุณแม่เห็นแก่สมบัตินี่เอง โอ๊ยอย่ามีมี่ ประเดี๋ยวเถอะ หยิกจนเนื้อเขียวซะหรอก ไปแต่งตัวใหม่ไป ค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ แล้วมีมี่กับวิริยาแม่ของเธอก็มาถึงที่บ้านของคุณยายสายใจ เจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่แถวหน้าบ้าน วิริยาจึงปรี่เข้าไปหา นี่หล่อน คุณยายสายใจอยู่ไหมจ๊ะ อยู่ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ธุระกงการอะไรของหล่อนที่จะต้องมาถามเนี่ยฮะ ฉันบอกว่ามาหาคุณยายสายใจ หล่อนก็ไปเรียนท่านสิว่าฉันมา เอ้า ก็เธอมาหาฉันไม่ใช่เหรอ แม่วิริยา มาหาฉันแล้วจะให้ฉันไปบอกใคร ตาย ฉันมาหาหล่อนเมื่อไหร่ยะ ฉันบอกอยู่หยกๆว่าฉันมาหาคุณยายสายใจ ก็หล่อนมาหาคุณยายสายใจ แล้วไอ้ที่ยืนหัวโด่ตรงหน้าเธอ ไม่ใช่คุณยายสายใจหรือไงจ๊ะ อุ๊ย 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 ฮะ คุณป้า หายไปเป็นปีๆ นึกยังไงถึงมาเยี่ยมฉันละจ๊ะแม่วิริยา นี่คุณป้าจริงๆเหรอคะเนี่ย ตายแล้ว ดิฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย คุณป้าดูสาวดูสวยกว่าดิฉันอีกนะคะ ทำไมล่ะ หล่อนจำฉันไม่ได้ขนาดนั้นเลยหรือ แม่วิริยา โอ๊ย คุณป้าสวยมาก สวยจนอีฉันอาย ใครจะไปจำได้นะคะ ฉันก็เหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทำไมจะจำไม่ได้ ใช่ค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง หน้าตาไม่แก่เลย โอ๊ยตาย ฉันอยากจะเป็นลม พอเถอะ ไม่ต้องมาชมฉันว่าแก่หรือไม่แก่ นี่มาเยี่ยมฉันเฉยๆ หรือว่ามีธุระอะไรล่ะ มาเยี่ยมเฉยๆค่ะ วิริยากับลูกมาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว นึกได้ว่ามีคุณป้าอยู่ที่นี่ก็เลยแวะมาเยี่ยมค่ะ ถ้างั้นก็ไปคุยด้วยกันบนบ้านตามมา แม่คะ เมื่อกี้แม่คุยกับใครคะ สวยเชียว ก็นี่แหละ ป้าสายใจ คุณยายสายใจของแกล่ะ ฮะ นี่น่ะล่ะคะคุณแม่ คุณยายสายใจ ใช่นะสิ สวยไม่ส่าง สวยมาก สวยจริงๆ แบบนี้เรียกว่าสาวสองพันปีได้เลยนะคะคุณแม่ มันยิ่งกว่าสองพันปีซะอีกนะ ดูสิ ฉันอายุแค่ห้าสิบ คุณป้าอายุเจ็ดสิบกว่าก็ไปแล้ว ฉันยังดูแก่ตั้งเป็นกอง รีบไปเถอะค่ะแม่ ให้คุณยายรอนานๆ เดี๋ยวคุณแม่จะชวดสมบัติ หนูชื่ออะไรนะจ๊ะ ไปอยู่สิงคโปร์ซะตั้งนาน ยายก็จำไม่ค่อยจะได้ มีมี่ค่ะ น่ารัก อายุน่าจะราวๆกับแม่อ่อนจริงไหม อ๋อ พี่อ่อนเกิดก่อนมีมี่สองปีค่ะ หน้าตาน่ารัก สวยเหมือนแม่นะเรา แต่คุณยายสวยกว่ามากนะคะ มีมี่พูดจริงๆนะคะ มีมี่ไม่ได้แกล้งยอ คุณยายสวยมากจริงๆ สวยกว่ามีมี่ สวยกว่าคุณแม่อีกค่ะ ชมกันไปชมกันมา แล้วนี่แม่เธอไปไหนซะล่ะ แม่บอกว่าอยากเดินชมสวนค่ะ ขอบใจนะที่มาเยี่ยม ยายมีของรับขวัญจะให้ด้วยล่ะ อะไรล่ะคะคุณยาย สร้อยไข่มุก เป็นของโบราณแท้ๆเลยนะ ราคาถ้าเอาไปขายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทหรอก ขึ้นไปบนห้องของยาย ยายจะได้ใส่ให้ กราบขอบพระคุณค่ะคุณยาย ตายสวยจังเลยลูก สร้อยดูสิ ทั้งสร้อยไข่มุกแล้วก็ต่างหูเข้าชุดกัน คุณยายรวยมากเลยนะแม่ พามีมี่ขึ้นไปดูที่ห้องนอนท่าน เครื่องประดับเต็มเลย ใช่นะสิ นี่มันมุกแท้ด้วยนะ รวมต่างหูแล้วก็สร้อย ขายแล้วน่าจะราคาไม่ต่ำกว่าล้านเลยล่ะ นี่แค่ของขวัญรับขวัญนะแม่ ถ้ายกสมบัติให้จริงๆจะสักแค่ไหน นั่นสิ ป่านนี้แม่อ่อนได้ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ คงได้เป็นกระตักกระตักแน่ค่ะแม่ โอ้ยไม่ได้แล้วล่ะลูก เราจะต้องหาทางประจบคุณยายให้ดีที่สุด ค่ะแม่ วันนี้เรานอนค้างที่นี่กันดีไหมคะ ดีลูกดี เริ่มฉลาดขึ้นมาแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะ เมียกระสือ ตอนที่สองค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ